จเจริญอานาปานสติเพื่อให้จิตของเราอยู่กับปัจจุบันไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคตและเชื่อมั่นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราทำตัวเราเราทำของเราให้ดีที่สุดเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของสัตว์ที่เกิดมาในสังสารอันจะพึงได้นั่นก็คือสุดยอดแล้วและเรา ผู้กำลังนำคำตถาคตไปให้แก่เขาก็ถือว่าเราเป็นรัตนะห้าเป็นแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกคือผู้ที่ประกาศคำตถาคตและเราประพฤติทำสมควรแก่ทมด้วยเราก็เป็นรัตนะห้าเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่นไม่มีอะไรจะประเสริฐไปกว่านี้เพราะการที่เราเกิดมาแล้วปล่อยตายไปเฉยๆก็เท่านั้น เราทํางานทางโลกไปก็เท่านั้นเกษียณแล้วจบแล้วก็เป็นคนแก่อยู่บ้านธรรมดาไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าเราไม่มีธรรมะของพระศาสดาเป็นสารณะเป็นที่พึ่งในจิตในใจของเราการเกิดของเราเป็นหมันเปล่าไม่มีประโยชน์เลยทั้งที่ความเป็นมนุษย์นั้นสามารถรู้ธรรมะนี้ได้ธรรมะนี้รู้ได้เฉพาะมนุษย์และเทวดาเท่านั้นและบุคคลพระองค์ตรัสว่าสัต ที่ท่องเที่ยวนในสังสาระเนี่ยโอกาสจะได้รู้ธรรมะแบบนี้เกิดขึ้นได้ยากมากมีปริมาณเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นที่จะได้รู้ธรรมะนี้สัตว์ในปริมาณเท่าดินหมาปะตะพีไม่ได้มีโอกาสรู้ธรรมะตรงนี้ดังนั้นวันนี้โยมมาได้สดับในพุทธวจนะหรือตถาคตภาสิตาคําที่ตถาคตภาสิทธิ์ขึ้นมันเป็นอะไรที่ประเสริฐที่สุดแล้วนั้นเราก็ช่วยกันเผยแผ่ คำของพระองค์ออกไปแค่สวดสัทยายห้เขาฟังให้เขาได้ฟังให้เสียงไปถึงหูเขาหน้าที่โยมมีแค่นั้นส่วนเขาจะได้รับแค่ไหนอย่างไรไม่ใช่หน้าที่โยมไปกังวลพระองค์ให้ทําตัวเหมือนแม่ไก่ที่กกไข่แม่ไก่ไม่ต้องไปกังวลว่าลูกไก่จะออกจากไข่มาเมื่อใด แต่แม่ไก่ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ถูกต้องปกไข่ให้ดีพลิกไข่ให้ทั่วแล้วลูกไก่จะใช้จะงอยเล็บหรือจะงอยปากจอกก็ปอฟองไข่ออกมาได้เองโดยสวัสดี